4 วิธีมัดใจเขาทำให้เขารู้สึกอยากเปย์คุณหนักๆนั่นเองค่ะ ข้อแรกเลย มาด้วยเริ่มต้นคือรักมั่นคงคำว่ารักมั่นคง ผู้ชายก็รู้สึกว่าคุณมีรักจริงจังมั่นคงให้กับเขา ไม่ว่าจะจากความรู้สึกและการกระทำนะคะ ต้องมาควบคู่กัน ข้อที่ 2 คือเขารู้ว่าคุณจริงใจและจริงจัง เป็นคนที่น่ารักเป็นคนดีจริงจังจริงใจอะพอมีลักษณะบุคลิกแบบนี้ คิดดูว่าเขาไม่เปย์คุณได้ไงคะเนาะข้อที่ 3 คือ เวลาที่คุณจะพูดในเรื่องค่าใช้จ่ายหรือในเรื่องเงิน คุณต้องเลือกพูดในช่วงเวลาที่บรรยากาศที่ดี เวลาได้บรรยากาศได้ทุกอย่างต้องได้นะ มันถึงจะ success และประสบความสำเร็จนะคะ ต่อให้เขาจะรักคุณแค่ไหน ถ้าบรรยากาศไม่ได้คือยังไงก็ไม่ได้จ้ะแม่ โอเคไหม แล้วก็สุดท้ายข้อที่ 4 ค่ะ เขาต้องรู้สึกดีเวลาที่ใช้จ่ายเงินให้กับคุณน่ะ คืออันนี้คือสิ่งที่สำคัญ ผู้ชายจะมีความรู้สึกดีอะโค้ชเอมบอกเลยว่า เอมสัมภาษณ์ผู้ชายคนหนึ่งเนาะเขาบอกว่าเขารู้สึกดีทุกครั้งเวลาที่เขาให้เงินแฟนเขา เพราะเขาไม่ได้มองว่าผู้หญิงมาขอเงิน เพราะว่าหรือโดนหลอกใช้หรืออะไรนะ แต่เขามองว่ามันเป็นการช่วยเหลือแฟนเขาอะทำให้แฟนเขามีชีวิตที่ดีขึ้น ไม่ว่าแฟนเขาจะเอาเงินไปซื้ออะไรเสื้อผ้า มันก็ทำให้แฟนเขาดูดีขึ้นแฟนเขาเอาเงินไป take คอร์สออกกำลังกาย มันก็ทำให้แฟนเขามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงรูปร่างที่สวยมากขึ้น เนี่ยเขามองประโยชน์เขามองประโยชน์ค่ะทำให้เขารู้สึกว่า happy ทุกครั้งที่ใช้เงินกับแฟนนั่นเองเนาะ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดใจกดติดตามโค้ชเอมนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆถัดไปค่ะ